สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 2/2567 ไปรับชมกันเลยค่ะ วันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 2/2567 ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิฑูรย์ ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อพิจารณาคำร้องกรณีประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การสะพานปลา กล่าวหาองค์การสะพานปลา นายจ้าง กระทำการฝ่าฝืนมาตรา 35 อนุมาตรา 1 และอนุมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 โดยที่ประชุมพิจารณาแล้ว เห็นควรเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พิจารณาต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ